รายงานผลการพัฒนาตนเองตามข้อตกลง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิโรจน์ สลีสองสม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแม่แพง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร และการประเมินผลการใช้ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจัดการเรียนรู้ เช่น ดนตรีพื้นเมือง การตัดตุง การทำสวนสมุนไพร และการอบสมุนไพร อีกทั้งการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ ดี แอล ที วี และการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ และทางโรงเรียนได้รับการประเมินภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไป มีคำสั่งการมอบหมายงาน อีกทั้งส่งเสริม สภานักเรียน กิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาด การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียน ประสานส่งต่อผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การจัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่นในการพัฒนาสถานศึกษา มีเครือข่ายการจัดการศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และมีการใช้ระบบ ดี แอล ที วี การใช้ระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีเครือข่ายการจัดการศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ดนตรีพื้นเมือง โรงเรียนชาวนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การศึกษาค้นคว้า ด้านการใช้ภาษาไทยและ ส่วนที่สอง ประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านแม่แพง สภาพปัญหา การวางแผนเพื่อบริหารแหล่งเรียนรู้ การปฏิบัติงานของแต่ละฝ่ายขาดการประสาน วิธีดำเนินการ ศึกษาสภาพปัญหา โดยจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดโครงการไว้ สี่ โครงการ หนึ่ง โครงการโรงเรียนดนตรีพื้นเมือง สอง โครงการสวนสมุนไพรและการอบสมุนไพร ดำเนินการร่วมกับกลุ่มผู้สูงอายุหมู่ที่ สี่ และ ห้า บ้านแม่แพง และศูนย์สาธารณสุขที่ สอง เทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือก สาม โครงการโรงเรียนชาวนา จำนวน เจ็ด ไร่ โดยผลผลิตทั้งหมดจะนำมาเป็นอาหารกลางวันนักเรียน สี่ โครงการเรียนรู้การตัดตุง โดยกลุ่มผู้สูงอายุ แต่งตั้งคณะกรรมการ นิเทศ ติดตาม การบริหารแหล่งเรียนรู้ตามโครงการและรายงานผล ผลลัพธ์การพัฒนา โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีความพอใจในการบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ ครูใช้แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งหมดนี้คือรายงานผลการพัฒนาตนเองตามข้อตกลง ผู้รายงานขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านมา ณ โอกาสนี้